มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยครับพรีทรีอยู่กับลาเก ราเก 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 คิง มายากุซ่าโฮเนอร์ วันนี้แม่เสียงไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นทนฟังเอาหน่อยนะคิดซะว่าฝนมันตก เสียงเหมือนสังกะสีเก่าๆยามหน้าฝนตกเลยอีเฮีย เอาเฮ้ย อีจังไร อุ้ยเฮียจริงๆนะนี่ Lucky-king มึงเฮียจังฮะ อะไรเอ่ย หิวมาจากไหน
花火始まったよ。あそこに行こう。
รวมมิตรญี่ปุ่นอีสัตว์ เฮ้ยแดกเอาแดกเอาลูกอีเฉาเหลง
お祭りって最高。
เฮ้ยเหี้ยเกิน เฮ้ยจังไรเกิน
おいしい。
ไม่มีใครเขาเหี้ยขนาดนี้นะนี่
カリカリでおいしい。
อุ้ยจังไรไฟพเนียงบรรลัยล้างโลก
このたこ焼き最高じゃない？すごく綺麗。
อะไรเอ่ย ห่ามึง จิตงุนงิม ให้มันจบไปอ่ะ ควย ลูกอีหนอแตด แดกไปหนึ่งหิวโหยควยเถอะครับ จะหยุดแดกกี่โมงฮัลโหล หิวป่านนี้ก็ หิวอะไรมาเอ่ย <coughs> เอ้ย เฮียนะ เฮียนะ คือจังไรแท้ สามญี่ปุ่นแล้วอ่ะญี่ปุ่นที่สี่ ดอกทอง
誰だい、わしの休憩を邪魔したのは。
อะไรของแม่งวะ หิวแท้ โอ้โหกดหายกดหาย ยอมใจมึงแล้วจ้า
食らいなさい。
ไม่ถูกอยู่แล้วเอาถูกเฉย
私はあなたの想像とは違うわよ。
10,000ละ 3,000 ลูกอีเช้าเหลง แล้วแม่งอยู่ดีๆกดหายกดหายไปเฉยๆคืออะไรนี่ หิวอะไรมาเอ่ย
これが見たかったの？
เฮียอะไรคะเนี่ย แข็งอะไรปานนี้
いい夢を見た。
เปิดดีๆ
見つけたよ。いい夢を見た。
ประตูมาช่วยหน่อย ไม่ถูกอยู่แล้ว อีประตูแดงไม่เห็นมาช่วยกูเลยห่าเมือง คูณ5มันจะสักเท่าไหร่กันเชียร์ <coughs> แล้วแม่งประตูไปอยู่แต่ท้ายๆไอสัตว์เอ้ย จ้า จ้า แม่งเอ้ยเปิดแล้วถูกแน่ๆก็ไม่เปิดไปตัวใหญ่ๆหรอก
いい夢を見た。
จ้า จ้าประตู
いい夢を見た。
ประตู เอ้ยผีโคมไฟได้อยู่แม่ ประตู
いい夢を見た。
ประตูเงินประตูทองประตูแตด แม่มไอสัตว์เอ้ย เทนกุ มีประโยชน์ มีเทคายโย
これが見たかったの？
คุณพี่จะคืนกี่โมงคะทุน เอากดหายกดหายอีกแล้วฮัลโหล จ้า ไม่เปิดแม่นหรอก
いい夢を見た。それ。
เขย่าหาพ่อมึงบอก
食らいなさい。
เปิดไปอีผีคอยาวดีๆเนาะ เอาเทนกุ เฮ้ยเปิดเป็นปีศาจจิ้งจอก ยังไง เฮ้มันคิดยังไงไม่รู้อ่ะ ตอนแหล อย่าไปหวังเลยแม่งจะลงน่ะ แล้วเมื่อกี้กูต้องการทำไมไม่มา ให้อีโทริอิศาลเจ้า
まだまだね。
โอ้ย เงียบไปเฉยๆคืออย่างนั้น มันเงียบไปเฉยๆกดหายกดหายไอ้เหี้ย มันไม่ถูกอยู่แล้วถ้ามันไม่เปิดตั้งแต่ตาแรกอีประตูแดงเนี่ย เอ้ยมึงคิดหน่อยไอ้เหี้ย คุยอะไรก่อน แม่เย็ด
食らいなさい。
ไม่มีคำว่ากลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนช้างเย็ด นอแตก นะ ไก่แค่1 กับ 3สัมพันธ์กันมันจะเป็นเฮียอะไรวายตั้งรอแล้ว เปิดมาได้หัวควยมาก หาเหวไอ้เฮีย
見つけたよ。
แดกแม่งแต่กับกูบ่ ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ไปคุยอะไรก่อน ดูแม่งเหรอ ช่างเย็ดอะไรเอ่ย จ้า
これが見たかったの？
แดกๆเข้าไปเฮีย ให้มันสบายใจ